ความประทับใจใด ๆ ของผมกับ movie คิเมซึโนะยาอิบะนะครับปราสาทไร้ขอบเขตองก์ที่ 1เนาะผมจะมานั่งซาบซึ้งสรรเสริญว่า movie นี้มันมีดีอะไรบ้างเนาะหลังจากที่ได้รับชมมานะครับแล้วออกจากโรงมานะฮะมวลความรู้สึกอะไรที่มันอยู่ในหัวผมรู้วะ กิยูครับ กิยูครับ ในที่สุดก็มีบทเด่นๆสักทีนะครับภาคนี้คือแบบ กิยูน่ารักมากอ่ะ กิยูน่ารักอ่ะเราได้เห็นบุคลิกนิสัยใจคอของตัวละครนี้มากขึ้นเนาะน่ารักอ่ะกิยูตลกหน้านิ่งอ่ะพออยู่กับทันจิโร่แล้วแบบขายขำปะสองคนนี้ <laughs> สองคนนี้ขายขำปะครับมาเอาโจ๊กวะเนี่ยศิษย์พี่ศิษย์น้องปานวารีนะครับขายขำปะ เอาฮาเกินจนบางทีจังหวะที่มันควรจะ action ตึงเครียดอ่ะ มันก็เป็น action comedy ไปนะเว้ย อย่างตอนที่ทันจิโร่แอบเข้าข้างหลังอาคาสะไอ้เชี่ยทุกคนต้องลุ้นเยี่ยวเหนียวใจจะขาดนะฮะแต่พี่แกแบบคือแบบต้องแจ้งเตือน notice ศัตรูก่อนไงไอ้น้องทันก็เป็นคนมีมารยาทซะด้วยไง อาคาสะกูจะตัดหัวมึงแม่งลั่นกันทั้งโรงจริงผมไปดูมา2รอบนะครับลั่นกันหมดปกติคนไทยเราดูหนังกันแบบมีมารยาทมากนะครับไม่ค่อยจะ react อะไรเหมือนกับวัฒนธรรมต่างประเทศนะฮะแต่ช็อตนี้แม่งไม่ไหวจริง หน้ากิโยแบบมึงจะตะโกนหาพ่อมึงเหรอ นอกจากนี้นะครับก็มีตอนนั่นน่ะที่กิยูแกบินมารับทันจิโร่ตอนล่วงจากปราสาทอะแม่งบินเป็นซูเปอร์แมนเลยบินมาแต่ไกลนะครับแล้วก็คว้ามือกันตรงนั้นก็แอบเกย์อยู่นะครับ แต่ก็กิยูก็น่ารักดี แต่ก็ยังไม่เท่าคู่นี้ครับโอบานายบทภาคนี้นี่คือแบบ act ครับไม่มีอะไรนอกจากนี้แหละไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเขาต้อง act ไว้ก่อนนะ แต่ตอนแกรำปราณอสรพิษก็สวยดีนะส่วนมิซิริก็มีหน้าที่หวีดครับหวีด กรี๊ดอย่างเดียวนะครับเป็นคนที่ alert มากเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะ keep ตัวเองซีเรียสได้นะฮะแม้ว่าในท่านของนางเนี่ยจะเพิ่งกลายเป็นผงไปเมื่อ5นาทีก่อนก็ตามนะฮะเธอก็ยังหวีดผู้ได้เสมอ ไอตอนที่สองคนนี้ล่วงจากปราสาทอะ ไม่มีการแบบเกี่ยวแขนกันด้วยนะเว้ยหวานจะจัดดีก็ไม่ประสานมือแล้วหมุนๆนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นเทงกิโนโกะไปโรแมนต์เกินไปไม่ได้ไม่ได้เกียวเมกับมุยจังก็ไม่ค่อยมีอะไรครับเหมือนพ่อลูกอ่ะสองคนนี้อยู่ด้วยกัน ซานิมิก็เหมือนกันนะครับพี่เกก็ ข้างขึ้นข้างขึ้นอยู่ไหน พากูไปหาข้างขึ้น ซึ่งมันก็แอบเป็น plot hole อยู่นะครับ ที่เขาใส่บทว่าอีกาเนี่ยมองเห็นพลังของพวกข้างขึ้นได้เหมือนดราก้อนบอลสัมผัสพลังกันนะในมังงะไม่มีนะครับอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะไม่ให้